อาทิตย์ละครั้งบ้างสองอาทิตย์ครั้งบ้างแล้วแต่จังหวะครับแต่จริงจริงๆถ้าเรามีเวลา เราก็อยากจะพานิชาไปกินข้าวอยากจะพาไปดูหนังอะครับ
ไม่ค่ะ ต่างคนต่างทำงาน ตอนนี้มีงานให้ทำก็คือสุดยอดแล้วค่ะ <laughs> ทำงานกันให้เต็มที่ดีกว่า เราอุตส่าห์แบบ เอ่อได้กลับมาทำงานกันแล้ว
ยอดคือคุณคิดแบบเนี้ยมันถูกต้องที่สุดครับผมดีมาก
ทำไมทำไมพูดเหมือนมันมีปัญหาเลยอะทำไมต้องสร้างมันไม่มีอะไรเลยอะ
<laughs> ไม่มี ขอบคุณมากเลยครับคือนิชาเป็นแบบเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อันนี้ผมขอไม่ตอบเปลี่ยน
แล้วละครได้ดูไหมคะละคร
ละครผมครับ
ไม่ดู เขาไม่ดู
เป็นช่วงเป็นช่วงที่ไม่ว่างพอดีช่วงนั้น
ตั้งใจไม่ว่างเหรอพี่การเจอเน็ตคืออะไรคะ
ขอไม่คุยแล้วกัน
เฮ้ย
ล้อเล่นไม่ใช่ครับช่วงนี้ยังไม่ได้เจอครับ
그걸 보니까 보니까 니까 네가 따라라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 따라라라라라리.